วันนี้เราจะมาเจาะตรงนี้กันว่าอะไรที่สามารถแต่งเข้าไปได้โดยที่ประกันไม่ขาด สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับเวสป้ามอนวันนี้อยู่กับน้องฟุ๊กช่างใหญ่ประจำศูนย์บริการของเราแล้วนะฮะวันนี้ก็สาระค่อนข้างเยอะและข้อมูลค่อนข้างเยอะคุยเองคนเดียวไม่ได้เพราะปกติเวลาทำคงทำคลิปอะไรมาจะคุยเองคนเดียวแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับว่ามันละเอียดซึ่งมันพลาดไม่ได้เลยเลยต้องอาศัยประสบการณ์จากช่างที่เขาทำงานอยู่เวสป้ามาเกือบสิบปีเนี่ยถึงจะรู้เรื่องใช่ไหม วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการรับประกันรถเวสป้าอย่างที่รู้กันก็คือเวสป้าหลังจากที่เราออกไปเนี่ยมันจะมีการรับประกันให้สามปีก็คือเป็นเครื่องยนต์สามปีแล้วก็ระบบไฟ
ใช่ระบบไฟหนึ่งปีครึ่งครับ
ระบบไฟหนึ่งปีครึ่งก็หลักเวสป้าก็มีอยู่แค่นี้แหละก็จะมีเครื่องกับไฟใช่ป่ะแล้วคราวนี้ลูกค้าถามเยอะบอกปูซื้อไปนะขับเดิมๆขอให้เดินดีกว่าอย่างนี้ลูกค้าอยากจะแต่งเหลือเกินอยากจะแต่งก็อยากแต่ก็กลัวประกันจะขาดพอจะมัวแต่รักษาประกันกลัวประกันขาดก็ไม่ได้แต่งอีกวันนี้เราจะมาเจาะตรงนี้กันว่าอะไรที่สามารถแต่งเข้าไปได้โดยที่ประกันไม่ขาดหลักๆเลยลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบไปแต่งอะไรกันก่อนออกไปครั้งแรกท่อเลยใช่ไหม
ท่อครับ ท่อท่อต้องมาครับ
ถ้าเงียบๆไม่ขี่ดีกว่าชอบดังๆอ่าก็คือสมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าไปเปลี่ยนท่อไอเสียประกันตรงส่วนไหนจะขาดบ้าง
ใช่ ตรงส่วนท่อไอเสียก็จะมีในตัวของเซ็นเซอร์ท่อนะครับหมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนท่อถ้าท่อไม่ดีอาจจะทำให้เซ็นเซอร์ร้อนเกิน
เออ เพราะว่าท่อไอเสียเวสป้าเนี่ยมันจะมีออกซิเจนเซนเซอร์ฝังอยู่
ใช่
ซึ่งออกซิเจนเซนเซอร์ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับท่อเดิมเท่านั้น ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนท่อปุ๊บมันอาจจะมีผลต่อการอ่านค่าของเซนเซอร์ตัวนี้แล้วถ้าเซนเซอร์ตัวนี้พัง
ใช่ครับ มันก็จะมีผลต่อเครื่องยนต์มันก็คือ
อืม
จะลามไปเลย
โอ้พอต้นทางมันผิดมันก็พาปลายทางผิดไปหมดเหมือนกับสั่งงานผิดพลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสรุปเลยนะถ้าลูกค้าเปลี่ยนท่อมาประกันเครื่องยนต์ขาด
ใช่ครับ ใช่ ขาดครับ
ไอ้ประกันเครื่องยนต์สามปีนี่คือขาดเลยเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โหอันนี้อันตรายนะใครอยากจะซิ่งนี่แนะนำว่าท่อนี่อย่าไปเปลี่ยนเลยดีกว่านะเพราะประกันทั้งสามปีแต่ถ้าเกิดจะไปแต่งไอ้ตัวกันร้อนอย่างเงี้ย
ใช่ท่อ อันนั้นไม่มีปัญหาครับอันนั้นอยู่ภายนอกได้ได้หมดเลย
เออ เนี่ยก็คือขอให้เป็นท่อเดิมแต่ถ้าเกิดใครอยากจะหาอะไรมาครอบอยากจะเปลี่ยนน็อตเป็นสีแดงสีเหลืองอะไรนะเปลี่ยนไปเถอะไม่มีผลต่อการรับประกันแต่ถ้าเกิดใครบอกเฮ้ยทำใจได้ไม่เป็นไรสามหมื่นโลผมไม่สนใจแล้วแต่เอาตามสะดวกแล้วเนี่ยอย่างคันนี้ไปเปลี่ยนไฟเลี้ยวมาอันนี้อันนี้ไฟเลี้ยว
ใช่ ใช่ครับ ไม่มี ใช่ครับ
แอล อี ดี ใช่ไหม
ใช่ครับ
โคมเดิมแต่เปลี่ยนเฉพาะไส้หลอดข้างในมันน่ะเหรอ
ใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้ากรอบแตกมาปุ๊บจะมาเคลมนี่ไม่ได้แล้วเพราะว่ากรอบมีการถอดออกมา
อ๋อทั้งทั้งที่เขาเปลี่ยนเฉพาะหลอดไฟ
ใช่ครับ
แต่การเปลี่ยนหลอดไฟนั้นหมายถึงคุณต้องถอดไอ้ตัวโคมมาเปลี่ยนข้างนอก
ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดร้าว
ถ้าเกิดร้าวหรือแตกก็คือ
น้ำเข้า
ไม่สามารถเคลมได้
เอาแสดงว่าถ้าเกิดขับเดิมๆใช้หลอดเดิมเนี่ยขับไปแล้วร้าวนี่เคลมได้เหรอ
เคลมได้ครับจะร้าวหรือไม่ร้าวเนี่ยมันอยู่ที่น็อตตัวเดียวเลยครับไขแรงเกินไปก็ร้าวได้
อ๋ออย่างนี้ลูกค้าขับขับไปเดือนสองเดือนแล้วปรากฏว่าพอล้างรถปุ๊บเนี่ยมันมีไอน้ำเข้าตอนล้างรถ
ใช่ครับ
แล้วพอไอน้ำเข้ามาดูอ่ะปรากฏว่ามันมีรอยร้าวที่ตัวโคมนี่เคลมได้ด้วย
ใช่ครับ
ไอ้พวกพวกนี้ถ้าเกิดมันมีน้ำเข้ามีรอยร้าวที่เกิดจากการผลิต
เคลมได้หมดเลย
นานเท่าไหร่
ก็หนึ่งปีครึ่งเพราะอยู่ในประกันระบบไฟ
โอ้ นี่รวมถึงไฟหน้าด้วยป่ะ
ใช่ครับทุก
ไฟเลี้ยวหน้า
ทุกไฟครับใช่
ไฟท้าย คืออะไรที่ขึ้นชื่อว่าไฟรับประกันให้ปีครึ่ง
ใช่ครับไฟสายไฟ
อย่างนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนไฟท้ายมาก็เรียบร้อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเขาถามอีกมาอย่างหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราคุยถึงเรื่องท่อใช่ป่ะลูกค้าเขาไปเปลี่ยนท่อมาแล้วเกิดไฟหน้าไม่ติด
เกิดไฟหน้าไม่ติดมันก็ไม่เกี่ยวกันนะฮะแต่บางทีท่อที่เปลี่ยนมาเนี่ยคือใส่ไม่ดีมันก็อาจจะมีผลต่อเครื่องยนต์เครื่องยนต์ร้อนเกินไปฟิวขาดไฟไม่ติด
อืม ซึ่งมันเป็นไปได้
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้หมดทุกอย่างเลย
อ๋อประมาณว่าแบบพอเปลี่ยนท่อมาแล้วท่อมันไม่ match จากเครื่องทำให้เครื่องทำงานหนัก
ใช่ครับ
พอเครื่องทำงานหนักมันก็อาจจะจ่ายไฟเกินทำให้ฟิวส์ละลายฟิวส์ตัด
ประมาณนั้นครับ
โอ้อย่างนี้การเปลี่ยนท่อนี่มันหมายถึงส่งต่อระบบไฟด้วยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าการที่จะดูนี่มันคือมันต้องไล่ดูจากสาเหตุก่อนเลยฮะต้องไล่ดูทุกอย่างเลยว่ามันเป็นยังไงมายังไง
อืม ซึ่งทางเราสามารถตรวจสอบได้
คือ ใช่ถ้าเราสมมติเราเห็นท่อเราจะไปดูของที่เปลี่ยนก่อนเลยว่าตรงนี้พังต้องถอดตรงนี้หรือเปล่าต้องถอดตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อคือเอาง่ายๆถ้าเกิดลูกค้าเอารถเข้ามา service เนี่ยเราจะรู้ว่าลูกค้าไปแต่งอะไรมาบ้าง
เดิมเขาจะมี mark เกือบทุกจุดเลย
แล้วถ้าเกิดลูกค้าไปทำอะไรกับรถมาโดยที่ไม่ได้ทำผ่านศูนย์บริการเราจะรู้เหมือนกัน
เราก็เรารู้ครับแต่ลูกค้าโกหกก็มีครับ
เอ่ออันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือสรุปว่าถ้าเกิดรถอยู่ในสภาพเดิมๆเนี่ยการรับประกันก็จะดำเนินการต่อตามที่เราตกลงกันไว้ตอนซื้อขายแต่ถ้าเกิดลูกค้าไปเปลี่ยนท่อมาเนี่ยแล้วเผอิญไฟหน้าขาดพอไฟหน้าไม่ติดปุ๊บเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนท่อมาเราจะไม่รับประกันเลยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้ที่เปลี่ยนท่อมาเนี่ยมันส่งผลถึงทำให้หลอดไฟหน้ามันขาดจริงไหม
ใช่
มันไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันนี่ก็เคลมได้ปกติเลยใช่
เคลมได้อ่าไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นแบบไม่ใช่เอ้ยเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนน็อตตัวเดียวแล้วประกันสิ้นสุดไม่ขนาดนั้นฮะคือเราเอาตามความเป็นจริงอ่ะหลอดไฟขาดก็อาจจะไม่เกี่ยวกับท่อลูกค้าไปเปลี่ยนหลอดไฟมาทำให้ท่อไอเสียมันเสียเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกี่ยวกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะดูเป็นส่วนๆไป
ใช่ ใช่ ใช่
ใครมีอาการที่ขับไปแล้วมีอาการอะไรเงี้ย
ถ้าอาการเริ่มต้นเลยของลูกปืนคอคือมันจะเลี้ยวยากก่อนครับ
ฝืดเหรอ
ใช่ครับฝืด
อ่า
คือมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายากเลย
อ่า
แต่ถ้าหนักสุดเลยก็คือเลี้ยวไม่ได้เลยครับคอเลี้ยวไม่ได้เลย
ติดเลย
ติดเลยครับ
ลูกปืนแตกแล้วมันก็ทำให้มันฝืดว่างั้นเถอะฝืดหนักจนมันไปไม่ได้
ใช่ ใช่สนิม ใช่ครับ
แล้วก็เวลาขับมันมีอาการสายๆอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวครับก็มีส่วนเหมือนกัน
อ่าก็คือสรุปเลยว่าถ้าเกิดใครใช้รถเวสป้าอยู่นะแล้วมันมีอาการเลี้ยวฝืดเลี้ยวหนักมันมีอาการส่ายหรือว่ามันมีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตกหลุมแล้วมีเสียงอะไรประมาณนี้ลูกปืนคอแน่ๆท่านสามารถเอามาเคลมได้นะท่านใดที่ลูกปืนคอไปเสียตอนนี้เอามาเคลมได้เพราะว่ายังมีการรับประกันขยายขยายการรับประกันจากสามเดือนให้เป็นหนึ่งปีเลยนะหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่าทิ้งไว้นะอันตรายเพราะลูกปืนคอเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทรงตัวสุดๆมอเตอร์ไซค์มีอยู่สองล้อที่มันวิ่งไปได้เพราะการทรงตัวล้วนๆการเข้า service ตามระยะก็ถือว่าสำคัญ
เพราะกฎของ warranty ก็คือต้อง service ให้ตรงรอบทุกครั้งแล้วก็ต้องเช็คที่ศูนย์บริการอย่างเดียว
อืม อืม อ่ะอย่างนี้แบบโอ้โหศูนย์อยู่ไกลอ่ะเราไม่สะดวกเอาเข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องข้างบ้านอันนั้นประกันขาดป่ะ
ประกันขาดเหมือนกันครับ
โอ้คือคือเขามองว่าช่างที่ไม่ได้ผ่านการอบรมมาเนี่ยอาจจะมีผลคือคุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้จริงอ่ะการที่คุณมาเปลี่ยนเนี่ยคุณอาจจะเอาเบอร์น้ำมันผิดไปใส่
ใช่ครับ ใช่
การไขน็อตแรงเกินไปหรือเบาเกินไปอาจจะมีผลต่อเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้ไหมซึ่งก็ทำให้ประกันเครื่องขาดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ทันทีเลยเหรอ
ทันทีเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง
โอ้ อย่างนี้น่ากลัว อย่างนี้ก็อย่ามัวประหยัดหรือว่ายอมเสียเวลาสักนิดหนึ่งเถอะเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อย ห้าพัน โลหรือ หก เดือน ก็คือปีหนึ่งอ่ะเราเปลี่ยนแค่สองครั้งถูกไหม
ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงหนึ่งปีเนี่ยขอเวลาสักหนึ่งชั่วโมงเถอะเอารถเข้ามา service หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ให้รถเนี่ยมันอยู่ในการรับประกัน มันก็เป็นเรื่องสุขภาพของรถด้วย ถ้าเกิดเราดูแลเขาดีสุขภาพรถมันก็จะอยู่ได้กับเรานานๆ
ใช่
ใช่ไหมเพราะเวสป้านี่เป็นรถที่ทนนะบอกเลยเนี่ยอย่างคันที่เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็เป็นรถของลูกค้าเราท่านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นไรเดอร์ถ้าไม่ทนจริงไปทำไรเดอร์ไม่ได้นะ
อันนี้น่าจะมาประมาณห้าหมื่นกว่าห้าหกหมื่น
ห้าหมื่นโล ห้าหมื่นกว่าโลสภาพตอนนี้ที่ช่างดูมันยังโอเคไหมเครื่อง
ถ้าสำหรับคันนี้คันนี้เขาเช็คระยะตรงทุกรอบฮะ
พอเช็คตามระยะตลอด
ใช่คันนี้เขาน้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนบ่อยก็ก็ถือว่าขับโอเคในรถห้าหมื่นโลครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ถือว่ายังแจ๋วอยู่ว่างั้นเถอะคันนี้ก็ท่อก็เดิมนะเพราะเขาก็คงจะกลัวประกันขาดนะเพราะเขาวิ่งเยอะใช่ไหมแต่ประกันมันน่าจะขาดไปตั้งแต่
ใช่ฮะ ใช่
สามหมื่น โลแล้วล่ะตอนนี้มัน ห้าหมื่น โลแล้วแต่ถึงจะประกันขาดรถคันนี้ก็ยังเข้าศูนย์ที่เราอยู่ประจำไว้ใจศูนย์นะดีที่สุดเพราะว่าศูนย์ยังไงซะมันมีการเข้าไปอบรมตลอดแล้วก็ไปอบรมนี้กี่ชั่วโมงหรือเป็นวัน
ทั้งทั้งวันเลยฮะ
ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ประมาณสองวัน
สองวันเลยนะไม่ใช่ง่ายๆนะแล้วไม่ใช่ว่าอบรมครั้งเดียวแล้วเลิกมันอบรมตลอดใช่ไหม
เต็มเต็มเลยครับ ใช่แล้วต้องสอบด้วยครับ
ต้องสอบด้วยประมาณว่ามือไม่ถึงก็ไม่ได้เป็นช่างว่างั้นเถอะนี่แหละคือเหตุผลหลักที่ทางเวสป้าเนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสนะฮะกับการที่เป็นโชว์รูม
ครับ
สาม เอส แบบของเราเนี่ยมันจะมีศูนย์ service ด้วยพวกนี้อยู่ๆเอาช่างที่ไหนมาทำก็ไม่ได้มันต้องไปอบรมเพราะฉะนั้นคนที่จะมาซ่อมรถเกรดสูงๆอย่างนี้ก็ต้องมือต้องถึงได้ก็คือต้องไปอบรมต้องไปผ่านการฝึกฝนจากผู้เชี่ยวชาญมาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูแลรถของลูกค้าต่อ
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากจะมีคำถามเพิ่มเติมเพราะว่าคือลูกค้าแต่ละคนเขาจะแต่งรถได้เหมือนกันเปลี่ยนยางแล้วไฟหน้าขาดนี่เกี่ยวป่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว สรุปว่าเปลี่ยนยางอ่ะเป็นเรื่องปกติเพราะมีลูกค้าหลายคนเปลี่ยนยางตอนออกนะจริงๆยางเดิมติดรถมามันก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ แต่มันต้องดูในเคสว่าเขาใส่ยางมาปุ๊บแล้วมันเป็นหนีบสาย แล้วพอมาเข้ามาหาเราถ้าสมมุติว่าสายมันพังโดยไม่ที่ไม่หนีบคือมันสามารถเคลมได้ครับ
อืม
แต่อันนี้คือพังโดยที่ไปไขหนีบ
ไปทับสาย
ใช่ไปทับสาย
มันเลยทำให้เซ็นเซอร์ตอนนั้นพัง
ใช่
อันนี้เคลมไม่ได้
อันนี้ก็เคลมไม่ได้
เพราะว่ายังมีลูกค้าเราหลายๆท่านที่ไม่สะดวกมาที่ร้านเราเพราะว่ามันไกลแต่บ้านเขาเนี่ยมันมีอู่นอกอยู่ข้างๆบ้านเนี่ยคืออู่นอกฝีมือฝีมือนี่มีเยอะนะฮะแต่เราก็ต้องไปดูเอาว่าอู่ที่เราไปเข้าข้างนอกเนี่ยมือถึงหรือเปล่าถ้าเกิดไปเจออู่ฝีมือก็โชคดีไปถ้าเกิดไปเจออู่ที่เขาไม่ชำนาญเนี่ยมันอาจจะทำให้รถเราที่ไปดีๆเนี่ยมันเสียหายได้ทางที่ดีก็เข้าศูนย์บริการอย่างเป็นทางการของเวสป้าดีกว่า นะฮะ
ยิ่งถ้าเป็นเคลมนี่แล้วถ้าเข้าศูนย์ตลอดนี่คุยง่ายเลยครับเพราะว่าเราจะรู้ว่ารอบที่แล้วพี่ทำอะไรมาบ้างรอบที่แล้วทำอะไรมาบ้าง
อืม อืม
เราจะมีประวัติหมดเลย แล้วทีเนี้ยพอพี่จะเคลมง่ายเลย
อืม
มันคุยกันง่ายเลย
ใช่เพราะว่าเราก็ส่งหลักฐานการเข้า
ใช่
service ตามระยะของลูกค้าไปให้ดูเวสป้าใหญ่เขาดูแล้วอ้าว service ตามระยะเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่รถยังเสียแสดงว่าไม่ได้เกิดจากการใช้ของเจ้าของแล้วนะ
ใช่
อาจจะเกิดจากการผลิตอันนั้นเคลมได้
ใช่
แน่นอนจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะไปหมดเพราะว่าคนแต่ละคนนี้เขาก็แต่งรถคนละทางคนละแนวกันเอาเป็นว่า ใครอยากจะสอบถามคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ใต้วิดีโอใต้คลิปเลยหรือไม่ก็โทรเข้ามาถามได้เลยนะฮะที่เบอร์ของ Vespa Amorn ได้หลายช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ แอดคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เพียงที่นี้ก่อนแล้วกันใครมีคำถามอะไรสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Vespa Amorn ครับผมขอบคุณครับ